สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูภาพยนตร์จีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะมาตั้งแต่ต้นปีเลย ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพยนตร์จีนแอคชั่นนะคะ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องแรกของปี 2024 ค่ะ แต่ว่าชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อเป็นสัตว์ทั้งนั้นเลย <laughs> The Pig, the Snake and the Pigeons นะคะสำหรับเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ต้นฉบับของมันเนี่ยมันน่าจะชื่อว่า The Three Evils นะคะ เรื่องนี้นะคะเป็นภาพยนตร์ของทางฝั่งจีนไต้หวันนะคะ ก็ทำออกมาในช่วงที่เปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 8.2 จากนั้นพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วเป็น 8.4 ค่ะ อันนี้ก็คือเรตติ้งนะคะ แล้วก็คะแนนวิจารณ์นะคะ เชิงลบไม่มีเลยค่ะ ถือว่าเป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีแต่บวกบวกบวก ก็เลยกลายเป็นภาพยนตร์จีนที่น่าประหลาดใจที่สุดในปีนี้นะคะ 2024 นะคะ เป็นแนวแอคชั่นนำแสดงโดยคุณอีธานนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ออกฉายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วผู้ชมก็มีความชอบกันเป็นอย่างมาก ทั้งในคือทั่วของในประเทศจีน เราจะพูดว่าไงดี <laughs> ประเทศจีนเขารวมฮ่องกงกับไต้หวันเอาไปเป็นของเขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็หวานขอพูดว่าทั่วประเทศจีนแล้วกัน ก็คือหมายถึงคนที่ใช้ภาษาจีนนะคะ พวกเขาได้ดูกันแล้วสำหรับเรื่องนี้นะคะ กลุ่มที่ได้ดูกลุ่มแรกสุดนะคะ ก็คือรอบสื่อมวลชนนั่นเองค่ะ ก็ดูไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะ วันที่ 1 มีนาคมค่ะ ก็จะออกฉายนะคะ ทั่วประเทศอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งสำหรับเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์จีนแนวแอคชั่นอาชญากรรมค่ะ กำกับโดยผู้กำกับหนุ่มไฟแรงนะคะ คุณหวงจิงฝู นำแสดงโดยคุณอีธาน แล้วก็คุณเฉินอี้เหวินนะคะ ภาพยนตร์ทั้งเรื่องก็จะกล่าวแบบยึดคำโบราณนะคะของโจชูเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งกำจัดความชั่วร้าย 3 ประการนะคะ ก็คือพาดพิงถึงตำนานโบราณค่ะ ที่มีเทพนะคะ ที่ชื่อว่าโจชูแล้วคอยกำจัดความชั่วร้ายนะคะ นี้เมื่ออาชญากรที่ต้องการตัวของเฉินกุ้ยหลินในเรื่องค่ะกำลังจะตายเนี่ย เขาก็ต้องการให้ผู้คนจดจำเขามากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นก็เลยเริ่มดำเนินการค่ะ เรียกได้ว่าขจัดความชั่วร้ายเพื่อประชาชนให้ชื่อก้องก่อนที่เขาจะตุยไปนะคะ ฉากต่างๆนะคะ ก็มีผู้ที่เชื่อในการว่าถูกล้างสมองแล้วก็ควบคุมจิตใจค่ะ ซึ่งพวกนี้ก็จะไม่ธรรมดานะคะ ในส่วนของภาพยนตร์ก็คือเมื่อถูกครอบงำจิตใจแล้วเนี่ยก็จะทำตามสิ่งที่คนเหล่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นคนชั่วช้าใช้ให้ไปทำงานนะคะ พระเอกของเรื่องค่ะเฉินกุ้ยหลินรับบทโดยคุณอีธานหร่วนนะคะ ซึ่งหลังจากที่มองผ่านถึงคำหลอกลวง แล้วก็คำพูดอันชั่วร้ายของหลวงพ่อองค์หนึ่ง ซึ่งพยายามจะมาสะกดจิตมาครอบงำเขานะคะ แล้วคือหลวงพ่อคนนี้ต้องการที่จะให้แบบมีตัวหมากเนี่ยไปสังหารผู้ที่ศรัทธา แต่ว่าดื้อรั้นค่ะ วิธีการสังหารก็คือด้วยปืนบ้างนะคะ ด้วย ด้วยเชือกด้วยอะไรก็ได้ด้วยมีดนะคะทุกสิ่งอย่างที่จะทำให้คนที่เป็นเป้าหมายนั้นตายไปได้นะคะเรื่องนี้จะมีฉากที่เลือดสาดเยอะแล้วก็มีการต่อสู้กันแบบหมัดนะคะแบบเนื้อหนังอะไรเงี้ยแบบสัมผัสกันก็เยอะเช่นเดียวกันค่ะ ไม่แน่ว่าอาจจะมีมวยไทยเข้าไปด้วยหรือเปล่าเอ่ยนะคะเพราะว่าสู้กันด้วยหมัดเยอะแล้วก็คนจีนเขาชอบที่จะเรียนมวยไทยกันนะคะณจุดนี้เราต้องรอให้หวานหาดูให้ได้ก่อน <laughs> เรื่องนี้ยังหาดูไม่ได้นะคะขนาดมุดไปในเว็บที่มันสีเทาๆแล้วก็ยังไม่มีออกมาให้ดูสำหรับเรื่องนี้นะคะเหล่าบรรดาสื่อมวลชนนะคะหลังจากที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันแล้วเนี่ยพวกเขาก็มีการพูดถึงว่าเรื่องนี้นะมันเป็นเหมือนกับหนังแอคชั่นเรื่องแรกเลยอ่ะที่มีความตื่นเต้นแล้วก็แบบสร้างได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นพวกเขามีการคาดเดาว่าเรื่องนี้มีคุณภาพถึงขั้นที่จะได้รางวัล Golden Horse Award เลยนะคะซึ่งถูกละเลยมาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไม่ได้แจกมา 2-3 ปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในปีนี้ในปี 2024 นะคะก็ไม่แน่ค่ะว่าอาจจะมีการมอบรางวัลนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับสาขารางวัลที่น่าจะได้รับนะคะทางสื่อมวลชนเขาบอกว่าเอ้ยเอาไปเลยไอเนี่ยออกแบบแอคชั่นยอดเยี่ยมนะคะรวมทั้งผู้กำกับหวงจิงฝูนะคะก็สามารถที่จะ เสนอชื่อคือได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Best Director ได้อีกด้วยโดยไม่ต้องสงสัยเลยนะคะโอ้โหคำชมขนาดนี้เลยค่ะคุณภาพของการผลิตนะคะที่แสดงออกมาทั้งเรื่องนะคะเวลาประมาณ2ชั่วโมงเนี่ยก็ได้เห็นถึงความละเอียดอ่อนนะคะแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมรวมทั้งฉากทุกอย่างนะคะมีจิตวิญญาณของตัวละครอยู่ในนั้นค่ะรวมทั้งคุณค่าของบทภาพยนตร์นะคะถ่ายทอดออกมาผ่านตัวละครได้ดีจริงๆในรูปแบบของภาพยนตร์แอคชั่นอาชญากรรมซึ่งในเรื่องอื่นๆนั้นไม่มีนะคะภายในเรื่องนะคะไม่เพียงแต่จะทำให้ผู้ชมนั้นรู้สึกได้ถึงความเบิกบานใจเท่านั้นแต่ว่ายังรู้สึกถึงความตื่นเต้นแล้วก็มีอารมณ์ร่วมค่ะกับการดูฉากไล่ล่าแล้วก็การต่อสู้ต่างๆนะคะนอกจากนี้แล้วยังรู้สึกนะคะแล้วก็คิดไปถึงประเด็นที่แท้จริงในฉากอารมณ์นะคะที่มีความพัวพันกันของตัวละครรวมทั้งสิ่งที่เรียกว่าสิ่งชั่วร้าย3ประการในชีวิตของพระเอกที่จะต้องกำจัดไปนะคะจิตใจนั้นเป็นสิ่งที่สามารถจะปรุงแต่งได้ถ้าถูกปรุงแต่งด้วยสิ่งชั่วร้ายก็จะทำให้การแสดงออกมาภายนอกนะคะก็จะทำให้ไปในทางที่ชั่วร้ายแต่ถ้าเกิดถูกปรุงแต่งแล้วก็ตัดพวกกิเลสนะคะออกไปได้เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้นะคะมองเห็นแสงสว่างแล้วก็เดินไปให้ถูกทางนั่นเองค่ะก็คือหน้าที่นะคะของพลเมืองทุกคนในบนโลกเนี่ยก็คือการป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายนั้นเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมแล้วก็เกี่ยวข้องกับการครอบงำจิตใต้สำนึกรวมทั้งอารมณ์ที่รุนแรงของการต้องการจะแก้แค้นแล้วก็ของการต้องการจะตอบแทนบุญคุณนะคะความดีความชั่วแล้วก็การถ่ายทอดความคิดที่แท้จริงค่ะโดยรวมๆแล้วภาพยนตร์นั้นนะคะเป็นการสอนในแนวที่ ให้ผู้คนที่ได้ดูนะคะ เหมือนกับว่าต้องลงโทษความชั่วร้าย แล้วก็ส่งเสริมความดีนะคะ รวมทั้งเปิดโอกาสให้คนนั้นได้สร้างความดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจุดประสงค์ต่างๆนะคะที่กล่าวมาเนี่ยก็คือได้บรรลุถึงจุดสูงสุดของภาพยนตร์เรื่องนี้คือเขาทำได้จริงๆนะคะ นอกจากนี้ในด้านการแสดงค่ะของนักแสดงอีธานเนี่ยคุณอีธานหรวนนะคะ นับบทเป็นพระเอกแล้วก็ไม่เพียงแต่โอ้โหค่ะ สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมในแง่ของภาพลักษณ์ที่ไม่ห่วงหล่อเลยนะคะ <laughs> เขานั้นนะคะเปลี่ยนจากคนที่แบบสุขภาพดีมากๆ มาเป็นผู้ป่วยมะเร็งในระยะสุดท้ายที่กำลังจะตายนะคะ คือเขาก็เตรียมตัวมาดีมากๆเลยค่ะ จากคนที่อุดมสมบูรณ์ร่างกายแบบบึกบึนนะคะ มาเป็นตัวผอมกระหล่องกล่องแล้วก็ทรุดโทรมค่ะตอนแรกเขาต้องเผชิญกับความกลัวตาย ต้องเผชิญกับการถูกจับโน่นนี่นะคะ แต่ว่าโดยการนำเสนอของคุณอีธานแล้วก็ทำให้พวกเราได้รู้สึกถึงความสงบสุขในการสังหารหมู่ครั้งสุดท้ายที่เขาตัดสินใจจะแบบพิชิตคนชั่วให้หมดนะคะ เป็นผลงานดีๆของเขาก่อนที่เขาจะจากโลกนี้ไปเนี่ยแหละค่ะ ณ จุดนี้นะคะก็ทำให้เพิ่มนะคะสีสันของความซับซ้อนของตัวละครเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ ส่วนนะคะนักแสดงสมทบนะคะ นักแสดงสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมมากๆก็มีคุณหยวน ฟู่หัวนะคะ คุณเฉินอี้เหวินคุณหวังจิ้งค่ะ แล้วก็รวมทั้งนักแสดงท่านอื่นๆด้วยนะคะ โดยเฉพาะคุณเฉินอี้เหวินที่ได้รับเป็นท่านผู้อาวุโสของเรื่องนะคะ รับบทเนี่ยภาพลักษณ์ของผู้ชายใจดีแต่ภายนอก แต่ว่าภายในนั้นเป็นคนชั่วช้าสามัญมากๆเลยนะคะ อย่างรากลึกในหัวใจของผู้ชมค่ะ ทำให้เรารู้สึกอุ้ยตายแล้ว เวลาเรามองไปที่คนรอบข้างของเรา เอ๊ะ คนนี้เขายิ้มให้เราดูมีความอบอุ่นนี่ จริงๆแล้วในใจเขาเลวเหมือนตัวละครที่คุณเฉินอี้เหวินเล่นหรือเปล่านะคะ ก็มีคนพูดถึงกันถึงขั้นนั้นเลยค่ะ ก็ทำให้ผู้คนรู้สึกหนาวสั่นในขณะที่ชมภาพยนตร์นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่ยิ้มแล้วก็ดีกับเราอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยจริงๆแล้วเขานั้นเป็นคนชั่วร้ายนะคะผลการตอบรับนะคะของผู้ชมในรอบสื่อมวลชนนะคะ ก็ถือว่าเขาไปโหวตกันบนคะแนนโต้หวานเนี่ยสูงถึง 8.4 เลยนะคะ ระดับคำชมเอา 5 ดาวไปเลยค่ะ ก็คือมี 5 เต็ม 5 นะคะ <laughs> ได้รับความคิดเห็นไปในทางบวกเป็นเอกฉันท์จากผู้ชมนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้โอ้โหน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวต้องหามาดูให้ได้นะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ได้รับการยอมรับในอุตสาหกรรมนะคะ การบันเทิงของจีนที่ผลิตภาพยนตร์จีนออกมานะคะ รวมทั้งการแคสนักแสดงทุกอย่าง ก็เขาหวังว่านะคะ ประชาชนจีนนะคะ ทั่วไปก็คือรวมหมดเนาะจีนแผ่นดินใหญ่ไต้หวันฮ่องกงนะคะ จะได้ดูพร้อมกันในวันที่ 1 มีนาคมค่ะ เน้นอีกทีนะคะ แนวคิดนะคะ เกี่ยวกับความดีแล้วก็ความชั่วที่ถ่ายทอดอยู่เบื้องหลังความไร้สาระที่ชวนให้พวกเรายิ้มนะคะ ในเรื่องแล้วก็ความรุนแรงนั้นสามารถกลายเป็นจุดสนใจของผู้ชมได้ เพราะว่าในสังคมเรามันมีผสมปนเปกันไปหมดเลยนะคะ เรื่องนี้จะออกฉายนะคะทั้งบนแพลตฟอร์ม ซึ่งจะต้องเสียเงินในการดูนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็จะ on air หรือว่าเรียกว่าออกอากาศนะคะ ภายใน Box Office ก็คือภายในโรงหนังของประเทศจีนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรารอชมกันว่ารายได้ของเรื่องนี้จะทำได้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่ารอบของสื่อมวลชนนั้นได้รับคำชื่นชมอย่างหนาแน่นค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ บนโต๊ะป่านก็ 8.4 นะคะ ภาพยนตร์ที่ได้ 8.4 เนี่ยมีน้อยเรื่องมากๆค่ะ รวมทั้งนะคะ 5 ดาวของคอมเมนต์ค่ะ 5 ดาวของการวิพากษ์วิจารณ์นะคะ เป็นบวกหมดเลยค่ะ ก็น่าสนใจมากๆ อย่าลืมหาดูกันนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็ชื่อภาษาอังกฤษเอาอีกทีค่ะ โอ้ยแต่ละ The Pig the Snake and the Pigeons นะคะ โอ้โห ตั้งชื่อมาเป็นสัตว์ทั้งนั้นเลย แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคะ เรื่องนี้เน้นอีกทีว่าพระเอกกำลังจะแบบตายแล้ว แล้วพระเอกก็เลยตั้งปณิธานว่าเดี๋ยวเขาจะทำความดีโดยการขจัดนะคะ ความชั่วร้ายในสังคมค่ะ ใครเป็นอาชญากรร้าย เขาจะไปฆ่าให้หมดเลยนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ